สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมารีวิวการใช้งานนะครับ Sound Column นะครับ ของ FDB นะครับ K Series Column System นะครับ K1 นะครับจะเป็นโมเดลของตัวลำโพงกลางแหลมนะครับก็คือตัวนี้นะครับ k112as นะครับจะเป็นลำโพง Subwoofer นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ จะมีภาคขยายในตัว ด้วยนะครับตัวนี้ จะเป็นตู้ Active นะครับผมมีภาคขยายในตัว โมเดลของ K1 นะครับ Frequency Response นะครับอยู่ที่ 120 Hz ถึง 18 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ดอกลำโพง 3 นิ้วนะครับ 8 ตัวนะครับ k112as นะครับ Frequency Response 40 Hz ถึง 300 Hz นะครับตอบสนองความถี่ ดอก 12 นิ้วนะครับ 1 ดอกนะครับ นะฮะ ก็คือสเปคตามนี้นะครับ ทีนี้ เมื่อลูกค้าซื้อ Sound Column ไปนะครับ ก็จะได้ แผ่น CD นะครับ แผ่น CD ตัวกล่อง ตัวสีน้ำเงินนี้นะครับเป็น USB to RS 485 นะครับไว้สำหรับเชื่อมต่อเข้ากับ Sound Column นะครับ เป็นอะแดปเตอร์ก็จะมีแผ่น driver แล้วก็คู่มือเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ ตัว USB นะครับเป็นพอร์ต สำหรับเชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์แล้วก็ตัวกล่องตัวนี้นะครับ ทีนี้มาดูวิธีการเชื่อมต่อนะครับ การเชื่อมต่อ ต่อยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ดูมันจะมีในแผ่น CD มันจะมีอยู่3อย่างนี้นะครับก็คือ DSP Operation Manual นะครับเป็นไฟล์ PDF สำหรับเป็นคู่มือในการใช้งาน ตัวนี้จะเป็นตัว Speaker Editor ก็คือเป็นตัว แก้ไขไฟล์ต่างๆ config ไฟล์ต่างๆ preset ต่างๆนะครับตัวนี้จะเป็นตัว driver นะครับตัวนี้คือผมโหลด จากแผ่น CD เข้ามา ในตัวคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ คู่มือเขาก็จะบอกนะครับ จะเป็นแบบนี้นะฮะ DSP Digital Processor Module นะครับ Operation Manual นะครับ ก็คือวิธีการใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นไดอะแกรมนะครับในการเชื่อมต่อ Sound Column นะครับ ก็คือจะมีตัวอะแดปเตอร์ตัวที่ผมให้ดูนะครับ ตัวพอร์ตไฟไว้ก็เสียบเข้าตัวนี้นะฮะตัว USB ก็เสียบเข้าพอร์ต ของคอมพิวเตอร์นะครับ จะเป็นโน้ตบุ๊กหรือ PC แล้วแต่ลูกค้าใช้นะครับ ตัว network ก็จะเข้าช่อง in นะครับ ช่อง in ของตัวนี้นะครับ ส่วนช่อง out นะครับจะเชื่อมต่อ เมื่อ in แล้วก็คือออกมา out เชื่อมต่อเข้า in อีก Sound Column อีกตัวหนึ่งนะครับของ k112as นะครับ k112as นะครับอีกตัวหนึ่ง ในกรณีที่ใช้2ตัวนะครับ ในกรณีที่ใช้ Sound Column 2ตัวนะครับ เราต้อง โปรแกรม address นะครับ ID address ให้มันนะครับก่อนที่เราจะใช้ หลายตัวขึ้นไปตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไปนะครับ ID ต้องไม่ซ้ำกันนะครับ เช่นตัวนี้ ID 01 ID 02 ID 03 ID 04 การโปรแกรมก็คือเสียบนะครับ สาย แลนก็ได้นะครับ RS 485 ก็คือเสียบช่อง in แล้วก็เข้าคอมพิวเตอร์ แล้วก็เสียบช่อง in เข้ากับคอมพิวเตอร์ทีละเส้นทีละเส้นนะครับ พอโปรแกรมเสร็จเราถึงจะสามารถลิงก์แบบนี้ เข้า in ออก out เข้า in ออก out อย่างนี้ไปนะครับ ก็คือตอนโปรแกรม ID อะครับ ลูกค้าต้อง ต่อลิงก์เข้าช่อง in ช่องเดียวแต่ละเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการใช้งานนะครับ การโปรแกรม ID address นะครับ ในตอนถัดไปนะครับผม ทีนี้นะครับเมื่อลูกค้าได้นะครับ ลูกค้า set up ให้ลงตัวนี้ก่อนนะครับ ก็คือลงตัว driver ก่อน พอลงตัว driver เสร็จก็ลงตัวนี้นะครับ เป็นตัว Speaker Editor นะครับ เมื่อลูกค้าลงเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นโปรแกรม 2 ตัวนี้ขึ้นมานะครับ พอลูกค้าได้โปรแกรม 2 ตัวนี้แล้วนะครับ ลูกค้าก็ ให้มาเช็คตรง My Computer นะครับ กด Property นะครับ ตัวนี้นะฮะ กด Device Manager นะครับ ก็คือตรวจสอบว่า มันอยู่พอร์ตคอมพิวเตอร์ของตัวไหนนะครับผม ตัวนี้ให้ดูตัวนี้นะครับ มันต้องขึ้นรูปลักษณะแบบนี้นะฮะ Port Com and LPT นะครับ USB to Serial Com Port ตัวนี้คือ COM 6 นะครับ คือการเชื่อมต่อผ่าน COM 6 ถ้าลูกค้าเสียบ USB ไปพอร์ตอื่น มันก็จะเปลี่ยนเป็น COM ตัวอื่นนะครับ ลูกค้าสามารถตั้งค่าพอร์ตเองได้นะครับ แต่ปกติเราไม่ต้องเปลี่ยนค่าพอร์ตก็ได้นะครับ ก็คือเอาตามเลขนี้นะครับ ส่วนคำว่า in use นี่ก็คือพอร์ตที่มันใช้งานอยู่ จะไม่สามารถ ใช้งานพอร์ตนั้นได้นะครับ โอเค ผมเอาค่านี้ของเขาแล้วกันก็คือ port com 6นะครับ ทีนี้นะครับ ผมจะเชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่อเข้ากับเครื่องเดียวก่อนนะครับ โดยการเสียบสายนะครับ เข้าช่อง in นะครับ ช่องนี้นะฮะ แล้วก็เสียบสาย USB นะครับ ลักษณะแบบนี้นะฮะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถใช้สายแลนนะครับ สายแลนก็ได้จะเป็น Cat 5 Cat 7 Cat 5e อะไรก็ได้นะครับ เขาบอกความยาวสายนะครับ IS 485 จะยาวประมาณ 1.6 กิโลเมตรนะครับ คือใช้ความยาวสายได้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับไอตัว Sound Column นะครับ เท่าที่ดูนะฮะจะต่อได้ประมาณ 32 เครื่องนะฮะลิงก์กันลิงก์กันเนี่ยสูงสุดประมาณ 32 เครื่องต่อ COM port นะครับ โดยใช้แค่อะแดปเตอร์ตัวสีน้ำเงินนะครับ USB IS485 เพียงตัวเดียวนะครับ ไม่ต้องใช้เยอะนะครับ ใช้ตัวเดียวพอนะครับ ก็สามารถ control ได้นะครับ ทีนี้นะครับผมจะโปรแกรม address นะครับ เพื่อ เชื่อมต่อนะครับ ตั้งค่า ID ของมันโดยปกตินะครับ ค่า ID จะมาจากโรงงานนะครับที่เราดูไว้นะครับ ตอนที่แล้วนะครับก็คือ ตัวนี้นะครับ มันจะเป็น COM 6แล้วก็เลือก COM 6หรือว่าลูกค้าลองเลือก ตัว Communication ดูก็ได้นะครับ ถ้าเกิด Open COM Port Fail ก็คือ มันสื่อสารกับตัว ตู้ลำโพง Sound Column ของ FDB ไม่ได้นะครับ เช่นนะฮะ Open COM Port Fail นะครับ กรณีที่เชื่อมต่อได้นะครับ ตัวสีดำนี้นะครับจะเปลี่ยนสถานะเป็นสีเขียวนะครับ เช่นผมเชื่อมต่อ COM 6แล้วผมกด list นะครับ โอเคนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นสีเขียวแป๊บหนึ่งเห็นไหมฮะ โอเคนะครับ กรณีที่เราเชื่อมต่อเราอ่าน ID ได้นะครับ เช่นผม list address นะฮะ ตัวนี้ก็คือ ID 02 สมมุติผมจะเปลี่ยน ID นะครับ ก็คือเราก็เลือก address ID ตัวนี้นะครับ เป็น 01 นะครับ ก็โปรแกรม address นะครับ มันจะขึ้นว่าโปรแกรม address setting successful นะครับ ก็คือโปรแกรม ตำแหน่ง address เสร็จสมบูรณ์นะครับ พอเราอ่านปุ๊บ มันก็จะเป็น ID 01 ตามที่เราโปรแกรมไว้นะครับ ในกรณีที่เราโปรแกรมก็คือ เราต้องการเชื่อมต่อ Sound Column หลาย ๆ ตัวนะครับ เราต้องโปรแกรม ID address นะครับ ไม่ให้เหมือนกันนะครับ ตัว ID นะครับ 01 02 03 04 ไปเรื่อย ๆ นะครับ โอเค พอผมกด list ปุ๊บ มันก็ขึ้นมาแล้วนะฮะ ทีนี้ ทีนี้ปิดไปเลยก็ได้นะครับ ทีนี้ผมจะเข้าในส่วนของ Speaker Editor นะครับ จำไว้นะครับว่าเราโปรแกรมตู้ลำโพง ID เป็น 01 ก็คือเครื่องหนึ่งกรณีลูกค้าใช้เครื่องเดียวก็โปรแกรมแค่ตัวเดียวก็ได้นะครับ แต่กรณีใช้หลายเครื่องนะครับ ID ต้องไม่ซ้ำกันนะครับ ทีนี้ผมก็จะ Communication นะครับ ก็คือทดสอบการเชื่อมต่อนะครับ ผม เลือก COM 6 นะครับ ก็คือพอร์ต COM ตรงนี้นะครับ COM 6 มันจะขึ้น status สีเขียวนะครับ ปกติมันจะขึ้นสีดำนะครับ อย่าง COM 9เนี่ยมันจะขึ้นสีดำก็คือมัน เชื่อมต่อเข้าไปยังตัว USB converter กล่องสีน้ำเงินได้แล้วนะครับ ก็คือ COM 6แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดเลือก COM 6 ปุ๊บ สังเกตไฟสีเขียวจะขึ้นนะครับ ผมจะกด connect นะครับ เมื่อกี้เราเลือก ID ที่ 001 นะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ในกรณีที่ลูกค้าเลือกเป็น ตัว 02 นะครับ แบบสมมุติต่อ เราจะเชื่อมต่อไป Sound Column ตัวที่ 2 ก็กด 02 ในกรณีนี้คือผมไม่ได้ต่อนะครับ ผมต่อแค่ตัวเดียวมันก็จะ error แบบนี้นะครับ ก็คือเชื่อมต่อไม่ได้ก็คือตัว 02 ไม่มีอยู่จริงอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูด วิธีการตั้งค่าอะไรต่างๆนะครับ ให้ ลูกค้าดูนะครับ ภายหลังนะครับ ทีนี้ผมกรณีที่ผมจะเชื่อมต่อ 2 ตัวนะครับ ผมก็ disconnect ไปก่อนนะครับ แบบนึงนะครับ ในกรณีนะครับที่ผมนะฮะจะใช้ Sound Column ก็คือต่อกันเป็น network นะครับ2ตัว3 2ตัวนะครับ หรือว่าจะกี่ตัวก็แล้วแต่นะครับ เราต้องมาเปลี่ยน ID เพื่อไม่ให้มันซ้ำกันกับ Sound Column ตัวที่1นะครับเช่น Sound Column ตัวที่ 1 เป็น ID 01 นะครับ ผมจะตั้งไว้ตัวนี้ เป็น 02 นะครับ ผมก็โปรแกรม address มันก็จะขึ้นว่า program address setting success นะครับ list ดูก็จะเป็น ID 02 หรือกรณีลูกค้าที่เชื่อมต่อ Sound Column เป็น 3 ตัวนะครับ ก็ program address เข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้น program address setting successfully นะครับ ลอง list address อีกทีหนึ่งมันจะขึ้น ID 03 นั่นเองนะครับ ในกรณีที่นี้สมมุติเป็น 04 นะครับ Sound Column ตัวที่ 4 ผมก็โปรแกรมเข้าไป มันก็จะขึ้น program address setting success นะครับ ก็คือ โปรแกรม address เสร็จเรียบร้อยนะครับ โปรแกรม ID เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในกรณีนี้ผมโปรแกรมแค่ 02 นะครับ ผมก็ ผมก็โปรแกรม address 02 แล้วผมลองกดอ่านดูทีมันก็จะขึ้น id 02 นะครับ เราจำค่า id 02 ไว้นะครับ ในการที่เราจะเชื่อมต่อนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ผมจะเชื่อมต่อ 2 ตัวนะครับ ในกรณีที่ลูกค้าเชื่อมต่อ 2 ตัวจะไม่สามารถ list address ได้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับผม จะใช้ตัว Speaker Editor นะครับ ในการทำ preset แต่ละตัวนะครับ หรือว่าโหลดที่เขาทำ preset ไว้ให้นะครับ ผมก็เลือก port communication ก็คือ COM6 นะครับ ผมก็ connect ก่อนก็ได้นะครับ พอ connect ปุ๊บ สังเกตสีเขียวมันจะขึ้นแบบนี้นะฮะ แล้วเลือก address แล้วเลือก sound column ที่ต้องการนะครับ ก็คือ id 01 เป็น sound column ตัวที่ 1 มันจะขึ้น record unit id 1 finish นะครับ ก็คืออัปเดต มันก็จะอัปเดตค่าที่เราทำ preset ไว้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ สมมุติผมเชื่อมต่อ sound column ตัวที่ 2 นะครับ มันก็จะขึ้นปุ๊บขึ้นมา ตัวนี้ก็จะเป็นหน้า preset ตัวที่ 2 ทั้งหมดเลยนะครับ โปรแกรมตัวนี้จะเป็นตัว preset ตัวที่ 2 นะครับ กรณีที่เชื่อมต่อ sound column ตัวที่ 1 ก็กด address 01 แค่นั้นเราก็มาตั้งค่า ต่างๆตรงนี้นะครับ ทีนี้ผม จะ พูดให้ฟังนะครับ ก็คือ Channel 01 นะครับ จะเป็น ตัวลำโพง Subwoofer นะครับ ก็คือ mute ตัวนี้นะครับ ก็จะ ปิดลำโพง sub นะครับ ในกรณีที่ลูกค้าปิดลำโพง sub มันจะ delay อยู่ประมาณ 2-3 วิค่อยดังขึ้นมานะครับ ในกรณีที่ลูกค้า ปิด Channel 02 ตัวนี้จะเป็นลำโพงกลางกลางแหลมนะครับ ก็จะมีช่วงความถี่ให้ปรับนะฮะ มีค่า Q มี gain ต่างๆนะครับ มีการปรับความชันอะไรต่างๆ ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ มีเรื่อง gain มีเรื่อง delay นะครับ ในกรณีที่ลูกค้าปิด Channel 02 เนี่ย มันจะปิดปุ๊บเร็วเลยนะครับ ไม่ delay ครับ แต่ sub จะ delay นะครับจำไว้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ปุ่ม bypass ก็คือ bypass ค่าทั้งหมดนะครับ bypass sub ก็คือค่าที่ตั้งไว้นะครับ ปุ่ม off ก็คือปิดที่เราตั้งค่าอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มเลือกความชันในการตัด crossover นะครับผม โอเค ในกรณีที่ลูกค้าต้องการ save preset นะครับ ลูกค้าก็ กด save กดเลือก ตัวอย่างผมเลือก Gomi นะครับ กูมี่1นะครับ ผมก็กด enter ปุ๊บมันก็จะขึ้นมากูมี่1นะครับ หรือว่าผมเลือก factory preset ดูลองโหลดดูนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็น factory preset ในกรณีที่โหลดแบบนี้ปุ๊บ มันจะอัปเดตเข้าในส่วนของหน่วยความจำ Memory นะครับของตัว Sound Column เลยนะครับ ตัว k112as เลยนะครับ อัตโนมัตินะครับ ในกรณีที่ลูกค้าปรับตั้งค่าพารามิเตอร์ต่างๆ เนี่ย มันจะยังไม่เซฟนะครับ จนกว่า เช่นนะครับ ผมปรับ gain ตัวนี้ขึ้นไป มันจะยังไม่เซฟนะครับ จนกว่าลูกค้าจะกลับกดอัปเดต กดอัปเดตปุ๊บ ก็คือมันจะบันทึกลงในหน่วยความจำของตัว Sound Column นะครับ มันจะเป็นบันทึกและโปรแกรมมันจะคงไว้อย่างนี้นะครับ ในกรณีปรับเฉยๆไม่เซฟ ไม่อัปเดต มันก็จะไม่บันทึกนะครับ แต่ในกรณีที่ลูกค้าโหลดนะครับ โหลด Factory Preset เข้ามานะครับ มันจะบันทึกลง Memory อัตโนมัติเลยนะครับ โอเคนะครับ สังเกตนะครับ มันจะขึ้นมานะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ลูกค้าสงสัยนะครับ อะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ทาง Facebook ก็ได้นะครับผม ขอบคุณครับผม